เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้ครับคุณอยู่กันกับเกมของ Minecraft นะครับกับในซีรีส์ Minecraft Superhero Season 2 นั่นเองนะครับก็จะเป็นซีรีส์หลักนะครับผมในช่วงปิดเทอมซีรีส์ต่อมานะครับ ซึ่งอันนี้ มันเป็นซีรีส์หลักก็จริงครับผมแต่อาจจะไม่ได้ลงทุกวันนะครับผมอาจจะลง วันเว้นวันนะครับแล้วก็ ผมจะมีอีกซีรีส์หลักอีกซีรีส์หนึ่งนะครับซึ่งจะลงสลับกับ Minecraft Super Hero นะครับผม แล้วก็จะเป็นซีรีส์อะไรนั้นก็ ต้องคอยดูกันไปนะครับผมก็จะมาพรุ่งนี้แหละนะครับโอเคแล้วก็สำหรับซีรีส์นี้นะครับผมรวมๆแล้วก็คือจะเป็น mod เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ monster ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าจะโหดหินกว่าเดิมนะครับผมโอเคก็ แล้วก็พวกบอสครับพวกบอสนี่คือจะเก่งกว่าเดิมแน่นอนครับ ผมบอกเลยว่าบอสนี่เจ๋งเป้งมากนะครับผมโอเคก็ mod มีประมาณ37 mod นะครับผมก็นั่งลงมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างโลกเลยดีกว่านะครับเอาว่าอะไรดี เอาว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับซีซั่น2นะครับผม แล้วก็ ตอนที่ผมบอกไปนะตอนที่จบซีซั่น1นะครับผมคือผมบอกว่าซีซั่น2จะมาหลังจากที่มันมี monster อัปเดตมาเก่งๆใช่ปะครับแต่ว่าอันนี้คือ ผมทราบวิธีการสร้าง monster แล้วนะครับให้มันเก่งๆเพราะฉะนั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องไปง้อมันนะครับผมก็สร้างเองซะเลยนะครับผม โอเคเอาตามนั้นแล้วกันนะครับซึ่งเป้าหมายของเราจะเป็นเป้าหมายเดิมจากซีซั่น1ครับผมคือเป็นเป้าหมายที่ เป้าหมายก็คือการสร้างทีมนะครับการสร้างทีมแล้วก็การ จัดการบอสนะครับผมซึ่งบอกได้ว่าเรื่องบอสนี่มีเยอะแน่นอนนะครับมีแบบ จนจุใจกันไปเลยนะครับสำหรับบอสนะครับผมและบอสก็ไม่กากเหมือนรอบที่แล้วแล้วนะครับบอสนี่คือจะจัดเต็มแน่นอนนะครับโอเคซึ่งเสียงเกมยังอยู่ <laughs> นึกว่าเสียงเกมหายเวนนะครับโอเคผมว่าเราไปสร้างบ้านตรงนั้นละกันนะครับซึ่ง โดย monster ของ mod นี่ครับตอนเช้านะครับผมตอนเช้าจะไม่ค่อยน่ากลัวครับเพราะว่า monster มันจะไม่ค่อยเกิดเดี๋ยว <laughs> เกิดมาแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ว่า พวกนี้เป็นตัว พวกนี้เป็นตัวธรรมดาธรรมดาครับเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาครับผมนี่ครับ <laughs> มันเหมือนช้างเลยเนาะไอตัวพวกนี้เนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ ทำการตัดไม้กันก่อนนะครับตัดไม้กันก่อนเฮ้ย เอ้า <laughs> นี่กูสร้างโหมดครีเอทีฟเหรอเอาชิบหายแล้ว <laughs> โอ้โหก็ลืมขอโทษครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำการตัดไม้กันก่อนละกันนะครับผม อย่างน้อยผมอยากมีบ้านก่อนเนี่ยผมเพราะว่าตอนกลางคืนนี่ monster จะโหดมากครับผมโหเราร้ายนี่จะออกประจันบานเลยครับ <laughs> คือเราร้ายนี่จะโหดมากครับผมในตอนกลางคืนครับผมโอเคครับซึ่งการเล่นนะครับผมระบบการเล่นโดยรวมๆก็จะคล้ายๆเดิมนะครับซึ่ง ผมกะว่านะครับผมกะว่าเราจะเล่นแบบง่ายๆคล้ายๆ Minecraft ธรรมดาสัก5 part ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นค่อยจัดหนักจัดเต็มนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะขอตัดไม้กันก่อนตัดไม้ไปเดี๋ยวนะไม้มี4ชิ้นก็ทำการแปรรูปแล้วก็ทำโต๊ะ craft มานี่ แล้วก็ทำการทำเป็นขวานของเรานะครับขวานมาสิครับนี่แน่ ขวานไม้ เรียบร้อยนะครับเส้นเดี๋ยวก่อนนะ ผมจะลง mod เดี๋ยว ผมจะลง mod กล่องไก่ไปไหม ลงนะครับแต่ว่าก็ ไม่รู้ว่าจะทำดีหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะทำนะครับผมเพราะว่าชุด superhero นั้นมาทำค่อนข้างยากนะครับบางทีอาจจะทำนอกรอบนะครับผมโอเคแล้วก็สำหรับชุด superhero ครับชุดแรกที่ผมกะจะทำครับผมนั่นคือชุดของ Green Lantern นะครับเนื่องจากว่าเป็นชุดที่มันทำค่อนข้างง่ายครับแล้วก็ มีประสิทธิภาพดีพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นผมจะทำชุดของ Green Lantern เป็นชุดแรกนะครับผมโอเคแต่ว่าตอนนี้คือเรามาตัดไม้กันก่อนนะครับ ซึ่งบางทีผมอาจจะเอา mod มาลงเพิ่มนะครับผมเพราะว่าอันนี้คือ mod มันยังไม่สุดนะครับมันยังลงเพิ่มได้อีกเนาะโอเคก็ เราก็เรื่องตัวเกมครับเรื่องตัวเกมผมขอดูก่อนนะครับผมขอดูก่อนนะครับว่า ตัวเกมนั้นมันดีที่สุดแล้วหรือยังนะครับเพราะว่า monster เท่าที่ผมลองมาคือมันจะออกมายังไม่ค่อยเยอะนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ผมลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งพวกแบบพวกเอ้ยโอ้แต่ มาถึงกูก็เจอเลยก่อนโอ้โหมีเกาะด้วยชิบหายด้วย35ครับผมโอเคเดี๋ยวกูไปวางจะวางโต๊ะคราฟสินะครับโอเคซึ่ง monster ครับจะคล้ายๆเดิมนะแต่ว่ามันจะเก่งกว่าเดิมนะครับดูจากไอ้ตัวนี้นะเลือดนี่มันเยอะกว่าเดิมใช่ไหมเนี่ยจำได้ว่าเยอะกว่าเดิมนี่แน่นี่แน่ไม่ได้แอมผมหรอกไอ้ตัวร้ายนี่แน่ไอ้ตัวร้ายนี่แน่ เรียบร้อยไอ้แปลงร่างได้นี่หว่าว้าวเจ๋งไปเลย โอ้โห ปุ่ม โอ้ปุ่มกดยังมั่วมากโอ้โหเดี๋ยวค่อยปรับแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะขอตัดไม้กันก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับปุ่มครับผม อย่างน้อยผมขอมีแบบมีบ้านอยู่ก่อนนะเพราะว่าตอนกลางคืนมันจะอันตรายมากเนาะโอเคนี่ก็ผ่านมาพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเรารีบตัดไม้แล้วเรารีบสร้างบ้านสร้าง หลักแหล่งที่ตั้งที่อยู่ของเรากันก่อนแล้วกันนะครับผม ตรงนี้ ทำเลดีนะครับตรงนี้เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นยังไงอะคือมันเป็นเรียกว่าเป็นเขตแผนน่ะไปเขตทุ่งหญ้าครับผมแล้วแบบผมชอบเขตทุ่งหญ้าด้วยนะครับก็ทำเลค่อนข้างได้เลยครับตรงนี้บอกเลยว่าเจ๋งเป้งแน่นอนครับ มีน้ำไปตรงนี้ผมชอบสร้างบ้านใกล้ๆน้ำครับไม่ดูเป็นบ้า ไม่รู้เป็นอะไรครับผมโอ้โหเป็นคนที่แบบชอบสร้างบ้านใกล้ๆน้ำครับแล้วนี่คืออะไรวะ clover นี่แน่ดอกไม้เหรอ <laughs> โอเคตัดไม้กันต่อตัดไม้กันต่อเอาสัก32อันละกันนะครับไม่เยอะไม่น้อยเนาะโอเคตัดอีก5อัน ซื้อ1 2 3ใช่ ลืมเรื่องอาหารไปเลยนะเนี่ยอาหารเราเอาไงดี ตรงใกล้ๆนี้มันจะมีเขต Extreme Hill อยู่ครับผมซึ่งเขต Extreme Hill นั้นจะเป็นเขตที่มี เราสรรพสัตว์เยอะแยะมากมายครับงั้นเดี๋ยวถ้าผมหิวอาหารเดี๋ยวผมจะไปที่เขตนั้นแล้วกันนะครับผมโอเคตอนนี้มันเที่ยงแล้วครับ ไม้เราก็ได้พอสมควรแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะไปที่เขต Extreme Hill นะครับไปหาอาหารกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมกะจะขุดเหมืองอยู่ก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันเนาะเราตรงนี้ไม่ไก่ว้าไก่ไก่ไก่จ้า โอ้ยไก่เยอะมากเลยสุดยอด ได้กินลาบไก่แล้วไงลาบไก่เอาลาบไก่ไปกินหน่อย <laughs> ขอกินลาบไก่หน่อยเอ้ยลาบไก่ <laughs> โอ้ชิตโอ้โอ้บอสไก่ชิบหายแล้วโอ้ไม่เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ลืมโอ้โอ้ลืมเอาเอาอ่ะ มารู้สึกว่าน่าจะวาร์ปได้นะครับผมโอเคเก็บของเก็บของโอ้โห เมื่อกี้นี่เอาอ๋อคือบอสไก่ถ้ามันฆ่าเราได้คือมันจะหายไปเลยครับอุ้ยเพิ่งรู้ โอ้โหคือเพิ่งรู้เลยนะครับโอ้โหแล้วไก่เยอะมาก มันล่อตาล่อใจอย่างน้อยผมขอให้มีไอ้นี่ได้สัก7ได้สัก8ชิ้นก่อนนะผมเพราะว่าไอ้นี่สามารถทำเป็นกล่องไก่ได้นะครับอ่ะนี่แน่เฮ้ยอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะเพื่อนโอเคอย่าเพิ่งมาขออุ้ยโอ้มาแล้วไม่โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวขอฆ่านี่แน่เอาไก่มาเอาเนื้อไก่มา โคตรจะขี้งกเอื้อเอื้อเอื้อเออบอสไก่ละบอสไก่นี่แหละบอสไก่บอสไก่ angry chicken angry chicken ไก่โมโห ไก่โกดนี่นะหนีดีกว่าเอ้ยดูอะไรเนี่ยว้าวน่ารักโอ้ยคิตตี้แมวเหรออุ้ยฆ่าแมวนี่แน่น่ารักน่ารักน่ารักน่าเออเรียบร้อย อีโอเคเฮ้ยทานว้าวแม่ทำอะไรเราช่างดีจริงๆครับผมเฮ้ยนี่มันอุ้ย pumpkin ว่ะครับเจ๋งสิทีนี้ นะครับโอเคมานี่แปรรูปให้หมดเลยเอ้ยชิบหายละแล้วกูจะสร้างบ้านยังไงวะเนี่ย ทำไอ้นี่ก่อนนะผมทำที่ขุดไม้ก่อนครับเดี๋ยวผมเอามาขุดถ่านก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวขุดเสร็จผมจะไปล่าพวกสัตว์ บนภูเขานะครับผมเพราะว่าภูเขานั้นสัตว์ค่อนข้างเยอะนะครับโอเคเอาถ่านมาก่อนอย่างน้อยถ่านว้าวเก็บมานี่ <laughs> โอเคถ่านสาแม่ ได้ถ่านมางี้เราก็ไม่ต้องไปใช้ไม้เผาแล้วนะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่ เรียกได้ว่าทำเลดีมากนะครับคือมันจะมีแบบเป็นเขตใหม่ด้วยนะจะเป็นแบบเขตต่างๆเขตป่าเขตป่าอะไรแบบมากมายเลยครับผมที่ผมลงมาเพิ่มมานะครับซึ่งบอกเลยว่าน่าจะเจ๋งพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ <laughs> มันใกล้กลางคืนแล้วนะครับผมซึ่งถ้ากลางคืนนั้นนะครับ monster มันจะเก่งมากๆนะครับบอกเลยว่าเราต้อง ขุดรูอยู่แน่นอนนะครับในตอนกลางคืน <laughs> โอเคเดี๋ยวก่อนนะผมจะขอตั้งหลักแหล่งที่ตั้งก่อนนะครับผม ช่วงนี้อาจจะไม่ได้จัดหนักจัดเต็มอะไรครับแล้วเดี๋ยวรอแบบรอมี รอแบบรอ <laughs> อะไรล่ะแล้วช่างมาเถอะนะครับรอมีแบบของเจ๋งๆก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดหนักจัดเต็มนะสำหรับซีรีส์นี้นะครับผม ช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตรอดแบบมาครับธรรมดาที่ไม่ธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเค ซึ่งผมลืมแล้วว่าไอ้นั่นมาทำยังไงวะไอ้โทรศัพท์อะ iPhone อะ iPhone อะ iPhone SE อ๋อนี่ไง โอเคนะครับผมทำโอ้โหทำค่อนข้างยากนะถ้าผมจะทำไม่ผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมของสิ่งแรกที่เราต้องทำครับคือกองไก่แน่นอนครับผมไม่ต้องสืบเลยนะครับแล้วซึ่งการทำกองไก่นะผมอาจจะไปทำนอกรอบนะครับผมเพื่อให้มันไม่น่าเบื่อนะครับสำหรับการหาวัตถุดิบนะครับผมโอเค เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน ขุดมาขุดมา โหนี่เยอะแยะมากมายเลยเนี่ยถ่านว้าวถ่านเอามานี่แน่นี่แน่เขาอีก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 นี่แน่ถ่านนี่แบบ ช่างอลังการเหลือเกินนะครับขุดจนแบบ ขุดจนที่ขุดที่นี่จะพังแล้วครับผม <laughs> โอ้โหได้มา32ชิ้นนะครับกับอีก33นะครับแล้วก็34ชิ้นเรียบร้อยถ่านเราเฮ้ยถ่านของเราเอามานี่นี่แน่นะครับเอ้ยโอ้ยังมีอีกโอ้ถ่านนี่เยอะจริงเลยครับผมบอกเลยว่าขุดทีเดียวนี่แบบไม่ได้ขุดอีกเลยครับเรื่องถ่านนะครับโอเคเอ้ยตกชิบหายแล้วกู <laughs> ตกเดี๋ยวเวนโอเคถ่านจ้าขอถ่านหน่อย <laughs> โอเคถ่านนะครับถ่านเยอะจริงไม่เอาละโอ้ยเยอะเกิน เดี๋ยวเรามาเอาหินก่อนแล้วกันนะผมจะได้เอาหินไปทำเป็นเดี๋ยวก่อนนะผมต้อง F3H นะครับผมโอเคนี่เอ้าทำไมไม่ได้อะเดี๋ยวเวรกรรมอ๋อชึบชึบF3 ขุดได้อีก18ครั้งครับผมสำหรับที่ขุดของเราครับโอเคขุดจนพังเลยแล้วกันเนาะเอาให้แบบได้ furnace แล้วก็ มีหินให้เหลือเฟือ18อันใช่ไหมก็ทำ furnace ได้แล้วเหลือหินอีก10อันเหรอ10อันสามารถเอาไปทำอะไรได้10อัน10อันนี่ไม่รู้ <laughs> ทำดาบ2ที่ขุด3โอเคทำได้เยอะอะ10อันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เรามาขุดกันก่อนเอ้ยชิบหายไม่นะของแรนี่แน่เอามานี่นะครับโอเคเรียบร้อยแตกเอ้ยไม่แตกเหรอวะอ๋อโอเค ยังได้อีกนะครับผม ตัว craft อยู่ด้านบนช่างมันเราจะ craft ใหม่เลยนะครับโอเคแล้วก็จะทำการนะครับผมทำเป็นที่ขุดหินก่อนนะครับ แล้วก็ ทำดาบดาบหินแล้วกันนะครับ โอเคต่อด้วยขวานนะครับผม บอกเลยว่าชุดนี้แบบครบเซตเลยนะครับเซตหิน <laughs> ตอนนี้นี่คือเราเข้าสู่ยุคหินกันแล้วนะครับผมโอเคเรียบร้อยครับมาเดี๋ยวผมไปหาเอ้ยชิบหายมันมืดแล้วว่ะโอ้โห ผมไม่อยากไปตอนกลางคืนจริงๆครับมันอันตรายมากนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอ้ยไก่บอสไก่อย่ามา ไม่มาเว้ยเฮ้ ผมมี chicken bone อยู่ที่4ชิ้นเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้มดโอ้โหมดโดไข่โถเอ้ยอุ้ยสามก้อนโอ้ยไม่ใช่3ลูกโอ้โห3ฟองดินะครับนี่เนี่ยไก่บอสอ้าวโอ้โหโอ้โหมาเลยผมว่าหนีไม่รอดหรอกครับเรา ให้มาฆ่าเราดีกว่านะครับผม โอเคไก่จ๋าแล้วก็ไม่ตีกูวิ่งกันนะครับเดี๋ยวเราไปเอา pumpkin แล้วกันเนาะเฮ้ยไม่นะ เฮ้ย จะได้ pumpkin อยู่แล้วนิดเดียวเองอีเสียเวลาไหมเนี่ย pumpkin ตรูเอามานี่นะครับพี่ pumpkin โอเค เรียบร้อยนะครับผม ผมจะทำการนะครับสร้างบ้านประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ทำเลค่อนข้างสวยงามนะครับผมซึ่ง เจอไก่แล้วมันพลาดไม่ได้เอ้ยนะโอ้โห เมื่อกี้ตีนี่คือแบบยังไม่ได้เลยนะครับสำหรับ กระดูกไก่เนาะนี่นายไก่ไก่ไก่นี่นายไก่อย่าโกรธนะอย่าโกรธอย่าโกรธอย่าโกรธนะไม่โกรธไว้ให้โชคดีโอ้โห ยังไม่ drop เลยครับผมเวนหายเฮ้ยแต่ว่าไก่เยอะมากเลยครับแถวนี้ มันเป็นเขตอะไรอะเขตแพนธรรมดาใช่ปะ โอเคประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะตั้งหลักแหล่งที่อยู่ของเราประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนนี้คือ monster ยังไม่เกิดแล้วก็เฮ้ยยังไม่เจอแกะโอ้ย monster เริ่มมาแล้วไม่นี่เนี่ยเฮ้ยตัวนี้กากอยู่กากอยู่นี่ไงกากอยู่โอ้โจโอ้โหโอ้โจ อ๋อ กากอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลง เราจะลงไปด้านล่างเลยแล้วกันนะครับผม ยังไม่ทำ <laughs> ยังไม่ได้ทำที่ขุดดินด้วยเวนทำเลยแล้วกันครับที่ขุดดิน โอเค ที่ขุดดินที่ขุดดินทำเลยแล้วกันนะ เรียบร้อยที่ขุดดินโอเคขุดดินมาเลยเดี๋ยวก่อนเอาตัวคามาก่อน นะครับ ที่ขุดดินของเราอุ้ยเฮ้ยทำไมมัน <laughs> ขุดเร็วจังวะเนี่ย what the fuck เกิดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยกดครั้งเดียวไปเลยอุ้ยขุดเร็วมากเลยครับผมดูดิโอ้โห ที่ขุดดินโคตร OP เลยครับเช็ดเค เจ๋งว่ะครับโอ้โหโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างต่อโดยการใช้ stone นะครับผม stone เดี๋ยวก่อนนะแล้วมันขุดซะแบบโอ้โห โอเคทำให้มันสวยๆงามหน่อยนะครับ สวยๆงาม โอเคเป็นแหล่งกบดานของเรานะครับผมใน part แรกๆครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยจัดเต็มกันทีหลังนะครับผมโอเคขุดลงมาด้านล่าง ไม่ต้องลึกมากประมาณนี้พอนะครับมีท็อตไหมหนอมีแต่ furnace หรือไม่ใช่ furnace crafting table วางไว้ประมาณนี้ครับแล้วก็ฐานของเราเนี่ยครับฐานของเราเดี๋ยวก่อนชึบทำเป็น stick นะครับผม stick ไม้มหัศจรรย์วันล่องทะเลโอเคฐานมาเอ้ยไม่ใช่ฐาน torch มานะครับ torch ได้มาแล้วครับผม torch มีอยู่15อันนะครับซึ่งผมลงบอสถือของ2มือมาเพราะฉะนั้นผม ก็จะสามารถถือของ2มือได้นั่นเองแต่ปุ่มยังไม่ปรับเวรกรรม โอเคเรียบร้อยครับผม ฝนตกเหรออุ้ยฝนตกด้วยเนี่ยเวรกรรมแล้วไงเอาเดี๋ยวแล้วกูจะขุดลงทำไมวะเนี่ยโอ้ยเวนต้อง เอาช่างมาเถอะเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวก่อนนะเอา cobblestone มานี่นะครับวางโอเคเรียบร้อยนะครับเอ้ยกดผิด <laughs> กดผิดหาละเอ้ยถ่านอีกแล้วโอ้โห นี่ผมเป็นอะไรกับฐานหรือเปล่าเนี่ยขุดปุ๊บเจอปั๊บเลยครับผมไอฐานเนี่ยโห โคตรสุดจะดวงดีอุ้ยคาร์ดมาเหรอกดอะไรนะเนี่ย จำไม่ได้ลืมมันเลือกคาร์ดได้อ่ะกำจำไม่ได้ลืมปุ่มช่างมันเดี๋ยวค่อยไปหานะครับกด K ปะวะไม่เกี่ยวนะอันนี้ไงกด L เป็น Warrior นะครับนี่เราจะตีแรงขึ้นแล้วก็ป้องกันได้ดีมากขึ้นนะครับผม ตามนั้นวิสามารถอัพ skill ได้ด้วยครับแม่เจ๋งเจ๋งเจ๋งบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับผมโอเค ขุดเฮ้ยขุด ขุดนะครับซึ่งพวก monster ครับผมพวก monster ที่มันเป็นแบบพวกตัวร้ายนะครับพวกแบบตัวร้ายจาก mod superhero เลยมันจะไม่ค่อยเกิดนะครับเนื่องจากว่า monster มันค่อนข้างเยอะนะครับผมเลยไปแย่งไอตัวร้ายจาก mod superhero เกิดนะครับผม ซึ่งใน Minecraft Superhero เวอร์ชันใหม่ครับจะมี monster เพิ่มเข้ามาครับผมจะเป็น ซูเปอร์แมนครับในเวอร์ชันคนนะครับผม แล้วก็จะเป็น Black Panther นะครับผมจะเป็นราชาแห่งวากันดานะครับที่เพิ่มเข้ามาเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาขุดตรงนี้กันก่อนแล้วกันจะเสร็จแล้วโอ้ยแต่ว่าฐานนี่คือแบบเยอะมากเลยครับคุณผู้ชม ผมจะทำไอ้นี่ก่อนดีกว่าครับทำเพิ่มแล้วกันเนาะชื่อโอ้โหคือแบบพังไวมากเลยครับมันสามารถขุดได้กี่ทีแล้ววันนี้เดี๋ยวก่อนนะใส่นี่ไปก่อนโอเคเรียบร้อย หาไม่เจอ <laughs> หาไม่เจอโอเค รู้สึกว่าถ้าเราขุด พวกบล็อกพวกนี้เราจะได้เป็น skill point มาด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะครับเดี๋ยวนะไอ้นี่เฮ้ยชิบหายอี กดไม่ติดโอเคโอ้โห ที่ขุดมันจะเวอร์ไปไหนวะเวน อันนี้คือบล็อกอะไรครับ เดี๋ยวก่อนนะดูแป๊บ นั่นคือบล็อกอะไรเหรอเป็นยูเรเนียมนะครับผมทำอะไรได้ยูเรเนียมทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเฮ้ยต้องทำได้สินาช่างมันเดี๋ยวค่อยไปศึกษามา ขุดมาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคจากนั้นก็ เอานี่มาวางคืนชึบชึบชึบแต่ว่าที่ขุดดินนี่แบบโคตรจะ over acting เลยนะครับเรียบร้อยแล้ว ที่กบดานของเรานะครับผม อัพ skill เพิ่มอัพซอส อัพแต่ซอสอะ <laughs> อย่างอื่นไม่อัพอะอัพแต่ซอสนะครับผมอยากรู้จริงๆว่ามันจะตีแรงได้ขนาดไหนครับโอเค ผมอยากไปหาแกะตอนกลางคืนจะมีแกะหรือเปล่านะอุ้ยฝนตกดังมากเลยโอเคปรับเสียงฝนแล้วครับผมไม่ให้มันดังจนเกินไปครับเฮ้ยโอ้ skele โอ้โห skele skeleton skele ตัวหัวขั้นเดี๋ยวก่อน skele เหรอนี่แน่นี่แน่นี่แน่อุ้ยดาบอุ้ยดาบแรงมากเลยวะครับโอ้โห เนี่ยขนาด skele ใส่ชุดเกราะเนี่ยอ๋อดาบเขา6เขา7 6 7อุ้ยแรงถือว่าแรงพอตัวอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับการอัพ skill นะครับเอ้ยเจอโจทย์เจอโจทย์เดี๋ยวก่อนโจทย์เหรอนี่ไงเจอโจทย์คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษนี่แน่นี่แน่นี่แน่มีเกาะแล้วไงนี่ไงโจทย์เก่าโจทย์เก่าเดี๋ยวโอ้โห ไอ้นี่มันโหดเว้ยเฮ้ เข้ามานี่เอ้ยตีไม่ได้ตีเบ้าอ๋อหนีหนีหนีทำไม หนีทำไมหนีทำไม หนีทำไมเออเยอะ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอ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 โจรเจอโจรเจอโจรนี่แน่นี่แน่อุ้ยตีแรงมากดาบโคตรซุปเปอร์จะตีแรงโอ้โหโคตร overpower บอกเลยอุ้ย drop เพชรด้วยเจ๋ง drop มา2เม็ดอยู่ครับแต่ผมต้องการเป็น willpower นะครับผมเพราะว่า willpower นะมันจะ drop เอ้ยไม่ใช่มันจะสามารถเอาไปแลกเป็น ชุดของ Green Lantern ได้นะครับผมนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอเคใกล้จะเช้าแล้วครับเดี๋ยวก่อนนะเราขอทำการทำ furnace มาก่อน furnace ของเรานะครับ furnace furnace นะครับผมกดอะไรมาวะ กดอะไรมาวะเนี่ย เลข2โอเคแล้วก็เผาไปเลยนะครับเผาเนื้อของเราเดิมเผาเนื้อเลยเมื่อกี้นี่เนี่ย เรียบร้อยนะครับเนื้อของเราช่างอร่อยจริงเลยนะครับผม โอเค อุ้ยทำไมมันเร็วขนาดนี้เนี่ย up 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 นี่เนี่ย up เลขดี up เลขดี up ไม้ไหมดาบสัก20อ่ะ20เลยอะ โคตรจะ overacting โถเรา โอเคเดี๋ยวเรารอไก่เผาไปก่อนด้วยกันครับโอเคเรียบร้อยเนื้อไก่ <laughs> ยำ อร่อย โอเคเรียบร้อยนะครับ part แรกของเราประมาณนี้ละกันนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิป2นะครับผมคลิป2เราจะมาต่อกันเหมือนเดิมนะครับจะทำอะไรนั้นก็ค่อยว่ากันละกันนะครับผมไม่แน่คลิป2ผมอาจจะมีแบบก่อพงก่อเพชรทุยน่าจะมีดาบพงดาบเพชรแล้วนะครับผมโอเคครับเอาเป็นว่าเราไปเจอกันคลิป2เดี๋ยวก่อนก่อนจากลากันไปขอไฟก่อนขอกระโดดตบโอ้ยโหตีโคตรแรงตีโคตรแรงหมายถึงมันจะตีแรง มันตีแรงมากเลยแต่ก่อนนี่แน่นี่แน่อุ้ยดาบหุยดาบหินโอ้ติดคริเท่าไหร่เมื่อกี้มันติดคริไปครับตีเท่าไหร่นะ13เลยอะแรงมากนะครับอัพต่ออัพดาบรัวๆอัพแต่ดาบนี่แหละ <laughs> อัพมันแต่ดาบไปเลยเฮ้ยเจอแล้ว Hydra เจอ Hydra แล้วนี่แน่ นี่แน่โดดตีติดคริติดคริโอ้โห monster เยอะมาก น่าจะเป็นเพราะว่ามันมืดนะครับผม monster เลยเกิดเยอะเยอะแยะขนาดนี้นะครับโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันดีกว่านะครับสำหรับ Minecraft Superhero Season 2นะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Caroline, see Caroline, all the guys would say she's mine.